ต้องเลือกตัวด้วยเหรอคนเราอ่ะ
แล้วแต่มึงอะ ว่ามึงจะสีเธอเปล่า
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
<laughs>
แม่งโคตรอวารอนเลยสัส
อวารอนก็ไอหมูไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
มันชื่อนั้นเปล่าวะ
อันนั้นมันอวารอนวิสลี
ไอหมูที่มันขอกางเกงในไงใช่ป่ะ
หนูของกางเกงในคือใครวะ
ดราก้อนบอลไง
ใช่เหรอ
มันชื่ออวารอนไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ
จะชื่อบาลองเซียก้าวะ
ไม่
<laughs>
สักหนึ่งหัวไปลูก มือต้องชุบมือต้องชุบกูบอกเลย
แป๊บนึงค้าง
ไทเซอร์อยู่นี่ไทเซอร์อยู่นี่ไล่จี้มันไล่จี้มันอยู่เนาะ ฆ่ามันลูกฆ่ามัน
ฆ่าไม่ได้เฮียมัน แวบเก่ง
ได้หัวได้ไงวะ
ไรซิ่งกับบัคคัตอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจ
นี่ล่ะ
เฮลมีเฮลไมด็อกเฮลมีเฮลไมด็อกโอเคนี่ก็โตแซมสื่อนะมันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้ว
มีเลเซอร์
มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูอันนี้หัวแตกเลยหนึ่ง ไงนะครับคุณผู้ชม
แม่นเว้ย
ไหน healer อยู่ไหน no healer
ครางเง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 
ได้ ครับถ้าปุ่มโฮมแบบเสื่อมสภาพแล้วนี้ราคาตกไหม
มันจะไปเหลือ
หัวใจหลักเลยนะบอกให้
<laughs>
ก็ใช้ไอ้นั่นแทนได้ accessibility
ก็ใช้แทนได้แต่ก็ราคาตกไง
เออก็ถูกแล้วอ่ะ
ตกเหลือเท่าไหร่
ปุ่มละแสนอ่ะ
ฮะ ฮะ iPad mini
ทำไมกูดู
เอ๊ แฮกกูจังเลยอี
What the fuck ทำไมกูดู 1v1 video แล้วกูไม่โหดกันวะ
มันมากันแล้วเด้อทางขวาดิ
มันรอซอมบราอยู่มันจะรอ
บักค่านี่ปักกดีกันนอนะครับผม
บางดีตาโน่
ทำไมไม่เอามาให้หมดได้บังนะ
ขอบใจมากนะ
หมอนทองกระดุม
ไอ้เหี้ยกระโดดจังเลยหัวแตกไป
การยาว
แค่รู้ว่าสิมีคนดูแลฉันก็หมดห่วงแล้วล่ะ
เอาอีดอกซอมบ้าได้น่ารำคาญ
ไม่เอาอย่าไปเอามันสิครับ
จะตายอยู่แล้ว
ไม่ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างล่างเราเลย
มันรอซอมบ้าเก็บ EMP อ่ะ แล้วก็เข้าทีเดียว
นี่อะไรควาย
เอาเลยซอมบ้ามึงเร่งเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบ๊อบ
เฮ้ยข้างล่างไอแอช
ไอ้เหี้ยไม่ไหวฟุกไปไหนหมดวะ
เสียไง
<laughs> ฆ่ามันฆ่ามัน จิบหายแล้ว
ชนะยัง ไม่ชนะก็จบนะบอกให้
จะตบทบพันป่ะนะ
คอนเทนต์ไหมไม่ไหวพูดต้องคอนเทนต์ไหมลูก
เดี๋ยวดิ
กูช่วยยิงจากระยะไกลให้
โอ้ยไปไม่ถึงสักที
เร็วเอ้ยจะตายแล้ว
มาแล้ว
หรือว่าแตก
หายแล้วมันแฮกกูมันแฮกกู
กูอยู่ในพอยต์กูอยู่ในพอยต์มาฟ้ากูอยู่ในพอยต์นะ
วีโดเข้ามาทำอะไรได้วะ
โอ้ยตายจิจ๊ะ
อะไรนะ
Victory
บนมาแล้ว
มาเร็วจัง
โอ้ย
เฮ้ยบอยบอยไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงลงแล้ว ไปลุยลุยใน point นี่แหละไอ้อ้วนจะตายอ้วนจะตาย สู้ไม่ได้ด้วยเล่ต้องเอาด้วยโกนะอยู่เนาะ
ระเบิดบึ้ม เรียบร้อย
เดี๋ยวว่าแตกเดี๋ยวว่าแตกโอเคนะริกาโตะเจ้าพึมพึมนะบอกให้ เอ้ยฟักทำไมโดน ไพไดเวอร์ตายอ่ะ ข้ามมันมาปุ๊บโอเค
แฮกแฮกทำที่อะไรแฮกทำที่อะไร
วนซ้ายมือนะครับผม
บิงซูจิ้งตัวไหนปะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยบัตเตียนบัตเตียนบัสเตียนเราหันกระลันยอโอ้ย
ช่วยด้วยเลือดเหลือ52 52
รีปเปอร์มารีปเปอร์มา
เพิ่มไม่ใช่แม่ฉัน
โอ้ยเหี้ยโอ้โหวอลลี่ข้างบนวอลลี่ข้างบน เฮ้ยแข็งอยู่ในพอยต์2ตัว
เออข้างหลังอีกตัวนึง
โอ้โหสุดยอดจริง อ้วนอยู่ข้างหลังตัวนึง
กูไปปลุกมันเฉยเลยโทษทีนะอานาอมารี
เขากูคือข่วยล้าลาเลยครับผม มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรกันต่อ บาสเตียนขวานะจ๊ะน้องจ๋า
ข้างบนข้างบนข้างบนสามประมาณ3-4 ตัว
บาสเชียนขวานะจ๊ะน้องจ๋า
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเกาะมันพัฒนามากเกาะมันพัฒนามาก
แปลว่าอะไรเกาะพัฒนานะ ไอ้เหี้ยเกาะนะไม่ใช่โปเกมอนพัฒนาได้ ดีขวามือโอ้โหเต็มหน้าเลยจ้า
เอาแล้วกูฟีด เออเรียลิตี้จู๊ไปก่อน เอออย่าปั่นอย่าปั่นในสัตว์อย่าปั่น
ไอ้มันก็ตายเยอะอยู่นะ อาณาเราไฟลุกไง
วิดีโอฮิวหน่อยวิดีโอฮิว
ยังไม่มีฮิวคูลดาวอยู่
เอออีกนะ
ซ้ายบนมีใครก็ไม่รู้
ยัดงั้นเลยเหรอ
เขาเรียกว่าปิดปากทางอ่ะปิดปากถ้ำ
ไม่เก็บไปใช้ในพอยต์ไว้บ้าเอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แต่กูจะช็อตแล้ว มาเตียนอยู่ข้างบนน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยกูไอ้นี่ไม่ได้
มาเตียนตบลงไปแล้ว
โอเคตกลงไหมโดนเลยนะ
ก็อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบน
อันนี้ก็ตัวเจ้าพึมพรึมนะจ๊ะมีคนหนึ่ง
กัด
ได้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  เรียบร้อย
ลอตอบกัน
คราง